หลายปีที่ผ่านมาเหรียญ นี้เคยถูกประเมินไว้ราคาสูงถึงเหรียญละ 500 บาท ครองราชย์ครบ 25 ปีจำนวนการผลิต 2 ล้าน ปัจจุบันวันนี้ซื้อขายกันเท่าไหร่ติดตามชมได้ในคลิปนี้ฮะ ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ไม่ว่าจะเป็นเหรียญผลิตมากหาง่ายมีการซื้อขายในวงการนักสะสมหรือจะเป็นเหรียญผลิตน้อยหายากเหรียญที่ระลึกเหรียญเก่าโบราณ เหรียญอื่นๆที่นักสะสมนิยมเล่นหามีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ ช่องทางการติดต่อ ไลน์ P.PA333 ไลน์ PA119922 อย่าลืมเด้อ ยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกษาปณ์ทางท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านฮะเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้ ซื้อเหรียญหรือว่า ผู้จำหน่ายขายเหรียญแบ่งปันให้กับช่องของป.ปลาสวัสดีกันทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านฮะเข้าสู่ช่องของป.ปลาเนาะท่านผู้ชมฮะเหรียญที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ เป็นเหรียญ25 ปีครองราชย์เป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะผลิตออกมาจากเนื้อเงินก็หลายครั้งที่ป.ปลาเคยทำคลิปประกาศรับซื้อแล้วก็ทำ EP จำหน่ายขายแบ่งปันออกไปท่านผู้ชมฮะ เหรียญของราชครบ25 ปีพระราชพิธีรัชดาภิเษก หน้าเหรียญ10 บาทผลิตเมื่อปีพุทธศักราช 2514 เป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึกขนาดเล็กวาระที่1ซึ่งมีทั้งหมดก็ราวๆสัก47 วาระแต่วาระเนี่ยท่านผู้ชมว่าเป็นวาระแรก เนาะก็ผลิตออกมาตั้งแต่นู้นเลยพุทธศักราช 2514 ด้านหน้าเป็นพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ระดับพระอังสาทรงเครื่องบรมราชภูสิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คลุยผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา นี่คือด้านหน้าของเหรียญท่านผู้ชมฮะส่วนด้านหลังของเหรียญนี้ก็เป็น พระปรมาภิไธยย่อ พปลเป่งรัศมีโดยรอบ บัณฑิตสถานเหนือพระที่นั่ง อันทิศอุทุมพร ราชอาสน์ ท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้มีเส้นผ่าขนาดศูนย์กลางราวๆสัก 20.5 มิลลิเมตรส่วนน้ำหนักก็เป็นเหรียญขนาดเล็กท่านผู้ชมฮะราวๆสัก5 กรัมเท่านั้นเองเป็นเหรียญขนาดเล็กใกล้ๆเคียงกับเหรียญ1 บาท ที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเลยท่านผู้ชมฮะ แต่คิดว่าท่านผู้ชมทุกคนก็คงจะ เคยสัมผัสเคยรู้จักกันเป็นอย่างดีเหรียญนี้ถูกประกาศใช้เมื่อวันที่ 11 เดือนพฤษภาคมปีพ.ศ.
2514 จำนวนการผลิต อยู่ที่ราวๆสัก2ล้านเหรียญก็ถือว่าผลิตออกมามากพอสมควรท่านผู้ชมฮะเนาะระดับ2ล้านเหรียญท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ย้อนหลังไปเมื่อหลายปีก่อน ถูกประเมินในหนังสือหรือว่า ซื้อขายในช่องทางต่างๆถ้าย้อนหลังไปเนี่ยก็จะซื้อขายกันสูงสุดท่านผู้ชมฮะประเมินไว้สูงสุดถึงเหรียญละ500 บาท เพราะว่าก่อนหน้าโน้นย้อนหลังไปเมื่อปีพ.ศ. 2514ท่านผู้ชมฮะ ก็โอ้โหราว40 ปีเนาะปีนี้64 65 66แล้ว40 กว่าปีใช่ไหมท่านผู้ชมเนาะก็สมัยนั้นยังไม่มีเหรียญที่ระลึกไงท่านผู้ชมนะยังไม่มีเหรียญที่ระลึก จำนวนมากขนาดนี้ ก็สมัยก่อนก็น่าจะซื้อขายกันในราคาสูงๆเปลี่ยนมือสะสมกันเปลี่ยนมือกันในราคาที่ค่อนข้างจะแรงแต่พอปัจจุบันวันนี้มีเหรียญที่ระลึกชนิดราคาต่างๆไม่ว่าจะเป็น1 บาท2 บาทไล่ขึ้นมาเลยจนโอ้โหท่านผู้ชมฮะถึงหน้าเหรียญ 2-3 พันบาทกันเลยทีเดียวก็อาจจะทำให้เหรียญเหรียญนี้ ราคา drop ลง ท่านผู้ชมฮะเคยประเมินสูงถึงเหรียญละ500 บาทเนี่ย แต่ราคาซื้อขายจริงปัจจุบันวันนี้นะ ราคาซื้อขายจริงนี้ไม่ได้แรงเหมือนที่ราคาประเมินนะท่านผู้ชมฮะนะ ปัจจุบันวันนี้เห็นซื้อขายกันท่านผู้ชมฮะเหรียญละ100 กว่าบาทเท่านั้นเองหากเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะ น่าจะมาจากกระแสของเหรียญที่มีมาหลายๆชนิดราคาฉะนั้นก็ทำให้เหรียญเหรียญนี้ อาจจะ drop ลงแล้วก็ผลิตมากถึง2ล้านเหรียญ นักสะสมนี่ก็น่าจะมีเก็บกันค่อนข้างจะเยอะเนาะก็ประมาณนั้น ใครที่มีท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้หากเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยช่องปอปาก็จะซื้อได้อยู่ที่ราวๆไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะน้ำลุงน้ำทองยังจับนะฮะ ไม่เกินเหรียญละ200 บาท200 บาทเท่านั้นเองนะน้ำลุงน้ำทองจับอยู่เนี่ยแต่ถ้าหากเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมากๆท่านผู้ชมฮะ ราคาก็จะ drop ลงไปตามคุณภาพผิวของเหรียญครั้งหนึ่งท่านผู้ชมฮะเคยซื้อกันต่ำๆจริงๆเนี่ยเคยลงไปถึงเหรียญละ100 บาทเลยนะหากสภาพเหรียญเนี่ยผ่านการใช้งานมามากหรือว่าเก่าเก็บนะเก่าเก็บที่ถูกเก็บรักษาไว้ไม่ดีอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็ราคานี่เคยซื้อเข้ามีนักสะสมขายให้ถึงเพียงเหรียญละ100 บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะ เนาะ ผ่านการใช้งานเนี่ยเก่าเก็บถูก ไม่ได้เก็บรักษาไว้อย่างดีราคาจะร่วงหล่นลงมากท่านผู้ชมฮะเพราะปัจจุบันมันเนี่ยราคาขายออกเนี่ยไม่ได้แรงอะไรเลย สวนทางกับราคาประเมินอย่างสิ้นเชิงฉะนั้นใครที่จะไปจับเหรียญนี้ ไปซื้อหาเหรียญนี้มาจำหน่ายขายแบ่งปันต่อช่องของป.ปลาก็ให้ดูคลิปล่าสุดด้วยนะฮะนะเพราะว่าปัจจุบันวันนี้หากไม่ผ่านการใช้งานผ่านการตรวจสอบเป็นเหรียญที่น้ำลุงน้ำทองยังจับกันอยู่เลยเนี่ยเหรียญหนึ่งท่านผู้ชมฮะ ไม่เกิน200 บาทหากผ่านการใช้งานแล้วราคาต่ำสุดล่วงสุดๆเลยท่านผู้ชมฮะก็แทบจะถึง100 บาทนะสวยมาหน่อยก็150อะไรประมาณนั้นเนาะโอเคนะคลิปนี้ป.ปลามา พูดถึงแล้วก็ ประกาศรับซื้อเหรียญ10 บาทที่ระลึกครองราชย์ครบ 25 ปีเป็นเหรียญขนาดเล็กซึ่งผลิตมาจากเนื้อเงินแล้วก็เป็นวาระแรกของเหรียญ10 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเนาะฝากขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมท่านผู้ชมฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ